การนำเสนอผลงานเข้ารับการคัดเลือกรางวัลพฤหัสบดี ประจำปี 2568 ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพประเภท ศึกษานิเทศก์ของนางสาวธีรวรรณ จันทร์วิชาพร ตำแหน่ง ศึกษานิเทศก์ วิทยาฐานะศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 2 ตลอด 14 ปีในบทบาทศึกษานิเทศก์ ข้าพเจ้ายึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ มุ่งพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม สัมมนา และการศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้ใหม่ๆ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายวิชาชีพ และประพฤติตนเป็นต้นแบบที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ข้าพเจ้ามุ่งรักษาและเชิดชูเกียรติแห่งวิชาชีพ ด้วยการเป็นวิทยากร อบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา มีบทบาทในการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศ และร่วมกำหนดนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับประเทศ ระดับภาค และเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้าทุ่มเทในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้รับการนิเทศให้พัฒนาทักษะและคุณลักษณะที่ดีอย่างเต็มศักยภาพ โดยเฉพาะในภารกิจส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนขนาดเล็ก จึงได้พัฒนานวัตกรรมกระบวนการนิเทศแบบ SPIDRE เพื่อใช้วางแผนขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน กระบวนการนิเทศแบบ SPIDRE ประกอบด้วย 6 ขั้นตอนสำคัญ ขั้นที่ 1 สภาพบริบท Situation เริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการพัฒนาศึกษานโยบายทุกระดับ และแนวคิดการนิเทศ เพื่อกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างชัดเจน ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมกับศึกษานิเทศก์ในการวางแผนขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ขั้นที่ 2 การวางแผน Planning นำข้อสรุปจากการประชุมมาจัดทำโครงการและแผนขับเคลื่อน จัดตั้งคณะกรรมการ กำหนดกิจกรรม และจัดเตรียมเครื่องมือการนิเทศ ขั้นที่ 3 การให้ความรู้ก่อนการนิเทศ Informing จัดอบรมแนวทางการสอนด้วย DLTV และการบันทึกข้อมูลในระบบ Big Data รวมถึงประชุมชี้แจงแนวทางพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการประเมินโรงเรียนต้นแบบ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมระหว่างครูและผู้บริหาร นำไปสู่การดำเนินงานที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ขั้นที่ 4 การดำเนินการนิเทศ Doing ดำเนินการนิเทศติดตามทั้งในพื้นที่และตามปฏิทินที่กำหนด ครอบคลุมทั้ง 49 โรงเรียน ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของผู้บริหารและครูผู้สอน ขั้นที่ 5 การเสริมกำลังใจ Reinforcing มุ่งสร้างแรงจูงใจและทัศนคติเชิงบวก โดยการให้ข้อมูลสะท้อนกลับที่เสริมพลัง สนับสนุนให้ครูและผู้บริหารเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC พร้อมยกย่องและเผยแพร่วิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนต้นแบบ DLTV ขั้นที่ 6 การประเมินผลการนิเทศ Evaluating ตรวจสอบผลการดำเนินงานผ่านระบบออนไลน์ สำรวจความพร้อมด้านอุปกรณ์ และจัดทำรายงานสรุปผลเพื่อใช้ในการพัฒนางานในรอบต่อไป ผลการดำเนินการด้านผู้เรียน ได้ผลการประเมินระดับชาติ O-NET NT และ RT ของโรงเรียนขนาดเล็กที่ใช้ DLTV สูงกว่าค่าเฉลี่ยสังกัดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไปถึงร้อยละ 98.92 และมีตัวอย่างความสำเร็จ เช่น เด็กหญิงณัฐนิชา แน่นพิมาย จากโรงเรียนบ้านผาฮาว ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนชัยชุมภูได้รับรางวัลทองระดับประเทศ ภาคเหนือ ในฐานะโรงเรียนต้นแบบ DLTV ประจำปี 2567 พร้อมทั้งผู้บริหาร นายเสมอพงษ์ อินปัน ได้รับรางวัลเหรียญทองเช่นเดียวกัน ด้านครูผู้สอน นางอักษราพร แสงสีจันทร์ และนางสาวบุษบาหอมอ่อน จากโรงเรียนชัยชุมภู ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ภาคเหนือ สะท้อนถึงความสำเร็จในการพัฒนาศักยภาพครูภายใต้การจัดการศึกษาผ่านระบบ DLTV ด้านผู้สนับสนุนศึกษานิเทศธีรวรรณ จันทร์วิชาพร และผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล นายบุญสิงห์ สุปันตา ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ภาคเหนือ จากบทบาทในการส่งเสริมโรงเรียนต้นแบบ DLTV